สวัสดีครับน้องๆก็มาเจอพี่ปายอีกครั้งนะครับในหัวข้อของคณิตศาสตร์โค้งสุดท้ายก่อนสอบเข้า ม.1 นะครับอ่ะเรามาดูกันต่อเลยครับในข้อถัดมาก็คือข้อที่ 19นี่ครับในข้อที่ 19นะครับในการเล่นเกมโยนลูกเต๋า6หน้านะครับแต่ละครั้งมีกติกาดังนี้ กติกาข้อที่1เนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าโยนลูกเต๋าได้เลขคี่นะครับแล้วจะได้ลูกปิงปองเพิ่ม1ลูกแต่ถ้าเกิดว่าโยนลูกเต๋าได้เลขคู่นะครับจะต้องคืนลูกปิงปอง1ลูกแล้วก็ในแต่ละเกมเนี่ยครับให้โยนลูกเต๋าได้ทั้งหมด4ครั้ง ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าไงครับก่อนเล่นเกมเนี่ยจิ๋วมีลูกปิงปอง5ลูกในการโยนทั้ง4ครั้งเนี่ยครับจะมีผลการโยนที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่แบบที่ทำให้จิ๋วนะครับได้ลูกปิงปองเพิ่มอีก2ลูกเมื่อจบเกม โอเคครับน้องโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันเป็นการเล่นเกมถูกไหมโดยที่โยนลูกเต๋าปุ๊บเนี่ยแล้วก็ดูว่าได้ลูกปิงปองเพิ่ม2ลูกเนี่ยได้ทั้งหมดกี่วิธีซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาถามหาจำนวนวิธีที่ได้ลูกปิงปองเพิ่ม2ลูกก็แสดงว่าหลังจากจบเกมแล้วเนี่ยเราต้องมีลูกปิงปองกี่ลูกครับก็ต้องเป็น7ลูกจริงป่ะเพราะเดิมมีอยู่แล้ว5แสดงว่าจบเกมต้องมี7ลูก โจทย์ถามว่ามันมีกี่วิธีล่ะที่ทำให้ได้ทั้งหมดเนี่ย7ลูกซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับไปเช็คที่กติกาถูกไหมครับว่ากติกาว่าไงบ้าง กติกาบอกว่าถ้าเป็นเลขคี่ได้1ลูกถ้าเกิดว่าเป็นเลขคู่เสีย1ลูกเราก็ต้องโยนทั้งหมด4ครั้งถูกไหมครับเพราะโจทย์ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราต้องวาดแผนภาพต้นไม้ขึ้นมาหรือที่เราเรียกว่า tree diagram นั่นเองครับอ่ะในโจทย์ข้อนี้เนี่ยต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนะครับพี่ขอเลื่อนขึ้นมาตรงนี้นะ เลื่อนมาตรงนี้ปึ๊บตรงนี้นะ พี่เขียนอย่างนี้ได้นะครับอันนี้คือตอนเริ่มต้น เนี่ยเรามีอยู่5ลูกจริงปะ ทีนี้เนี่ยเราต้องเล่นทั้งหมด4ครั้ง ในการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น2แบบก็คือไม่ได้แต้มคู่ก็ต้องแต้มคี่ถูกไหมครับเพราะเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแต้มคู่เอาแต้มคี่ขึ้นก่อนแล้วนะแต้มคี่กับแต้มคู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าได้แต้มคี่ก็คือได้เพิ่มอีก1ลูกถูกไหมก็คือตรงนี้จะเป็น6ลูก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแต้มคู่ก็คือจะเป็นไงครับเสียไปลูกหนึ่งก็จะเหลือ4ลูกนั่นเอง ทันไหมครับอันนี้คือครั้งที่1พี่เขียนอย่างนี้นะ ไอ้นี่คือ ครั้งที่1เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ต้องทอยต่อถูกไหมครับทอยครั้งที่2เนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นได้อีก2แบบก็คือไม่แต้มคู่ก็แต้มคี่ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นคี่อันนี้ก็เป็นคู่เหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนกันก็คือไม่ได้แต้มคู่ก็คือแต้มคี่ครับอันนี้ก็จะเป็นคี่กับคู่เหมือนเดิม ถูกไหมอันนี้เนี่ยครั้งที่2เนี่ยถ้าทอยถ้าได้แต้มคี่ก็คือได้เพิ่มอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น7ลูก แต่ว่าถ้าได้แต้มคู่ก็คือเสียไปลูกหนึ่งก็จะเหลือ5ลูกครับ ถูกไหม เช่นเดียวกันอันนี้ครับเราทอยได้แต้มคู่ครั้งแรกมันเหลือ4ลูกและถ้าเกิดว่าทอยได้แต้มคี่ก็คือจะได้คืนมาลูกหนึ่งมันก็จะกลายเป็น5ลูกเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าทอยได้แต้มคู่เป็นไงครับแปลว่าเราก็ต้องเสียอีกลูกหนึ่งมันก็จะเหลือ3ลูกถูกไหมครับตรงนี้ ก็จะเหลือ3ลูกละ ไอเนี้ยคือครั้งที่2ถูกไหม ครั้งที่2เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเล่นต่อถูกไหมครับเราก็ต้องทอยครั้งที่3ต่อครั้งที่3เนี่ยก็ทอยปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ มันก็จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยขึ้นได้2แบบถูกไหมครับอันแรกก็คือถ้าได้แต้มคี่ อันนี้ก็จะเป็น8ลูก แต่ถ้าได้แต้มคู่ มันก็จะเหลืออะไรครับ6ลูกป่ะ ถูกไหมอันนี้เหมือนกันเลยถ้าเกิดว่าได้แต้มคี่ ก็จะเป็น6ลูก แต่ถ้าได้แต้มคู่ มันก็จะเสียไปลูกหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออะไรครับมันก็จะเหลือ4ลูกนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันครับถ้าทอยได้แต้มคี่ มันก็จะกลายเป็น6ลูก แต่ถ้าเกิดว่าทอยได้แต้มคู่ก็คือเสียไปลูกหนึ่งก็จะเหลือ4ลูก อันนี้ถ้าทอยได้แต้มคี่ก็คือได้เพิ่มลูกหนึ่งนะครับก็จะเป็น4ลูก และถ้าทอยได้แต้มคู่ก็คือเสียอีกลูกหนึ่งก็จะเหลือ2ลูกละ โอเคไหมครับซึ่งอันเนี้ยมันคือครั้งที่3ถูกไหมที่เราเล่น เราเขียนข้างล่างแล้วนะครับครั้งที่3โอเคนะครับซึ่งมันยังเหลืออีกครั้งหนึ่งที่เราต้องเล่นถูกไหมครับครั้งที่4เนี่ยถ้าเราทอยได้แต้มคี่กับแต้มคู่มันก็จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ พี่เขียนอย่างนี้นะตรงนี้ อันนี้เนี่ยถ้าทอยได้แต้มคี่อันนี้ไม่ขอเขียนแล้วนะเพราะว่าเส้นบนเนี่ยให้ถือว่าเป็นแต้มคี่นะครับส่วนเส้นล่างให้คือถือว่าเป็นแต้มคู่ไปเลยนะเพราะถ้าเกิดว่าข้างบนเป็นแต้มคี่ก็คือจะได้อีกลูกหนึ่งก็เป็น9ถูกไหมครับอันนี้ก็จะมี9ลูก ส่วนอันนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นแต้มคู่มันก็จะเสียไปลูกหนึ่งก็จะเหลืออะไรครับ มันก็จะเป็น7ถูกไหม ส่วนอันนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าได้แต้มคี่ก็คือได้เพิ่มลูกหนึ่งก็จะกลายเป็น7ลูกส่วนถ้าเกิดว่าเสียก็จะเหลือ5ลูกนั่นเองครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับแต้มคี่ก็คือได้เพิ่มลูกหนึ่งเป็น7ลูก แต้มคู่ก็จะเหลือ5ลูกถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นไงครับถ้าได้เพิ่มก็เป็น5ลูกถ้าเสียก็คือ3ลูกถูกไหม ส่วนอันนี้6ถ้าได้เพิ่มกลายเป็นเท่าไหร่ครับก็คือ7ลูกถูกไหม แต่ถ้าเสียก็คือเหลือ5ลูก ส่วนอันที่เหลือเนี่ยไม่ต้องเขียนก็ได้ไหมครับเพราะว่าถ้าได้เพิ่มก็เป็นเท่าไหร่ครับได้เพิ่มก็เป็น5อันนี้ถ้าเสียก็คือ3อันนี้ได้เพิ่มเป็น5เสียคือ3อันนี้ได้เพิ่มเป็น3เสียคือ1ซึ่งมันไม่ตรงกับเงื่อนไขครับเพราะเราต้องการกี่ลูกนะทั้งหมดเราต้องการ7ลูกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่า พอเล่นครั้งที่4เนี่ยอันนี้คือครั้งที่4ถูกไหมครับพี่ไม่ต้องเขียนทั้งหมดหรอกเนาะเพราะว่าถึงเขียนทั้งหมดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเนาะ เพราะฉะนั้นครั้งที่4นะครับอันนี้คือจบเกมละ มันมีกี่วิธีครับที่ทำให้ได้7ลูกเราก็มานับกัน อันนี้คือวิธีที่1ถูกไหม อันนี้คือวิธีที่2นี่คือวิธีที่3และนี่คือวิธีที่4มีทั้งหมด4วิธีครับซึ่งถ้าเราไล่ตามลูกศรเนี่ยครับไล่ตามไปเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้วิธีแรกคืออย่างนี้ ได้แต้มคี่ ได้แต้มคี่ ได้แต้มคี่แล้วก็มาได้แต้มคู่ครั้งสุดท้ายตรงเนี้ย โอเคไหมนี่คือวิธีที่1ส่วนวิธีที่2คือยังไงเหมือนเดิมเลยได้แต้มคี่ได้แต้มคี่แล้วก็มาได้แต้มคู่แล้วก็ได้แต้มคี่ครั้งหนึ่ง นึกออกไหมครับอันนี้คือวิธีที่2ส่วนวิธีที่3เนี่ยคือได้แต้มคี่ แล้วก็มาได้แต้มคู่ตรงเนี้ย แล้วก็มาได้แต้มคี่แล้วก็ได้แต้มคี่ ก็ได้7ลูกเหมือนเดิมโอเคไหมครับส่วนวิธีสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ตรงเส้นนี้ถูกไหมถ้าเราไล่กลับมาก็คือเราได้แต้มคู่แล้วก็ได้แต้มคี่แล้วก็ได้แต้มคี่ ตรงนี้ แล้วก็ได้แต้มคี่อีกทีหนึ่งถูกไหมครับก็ได้7ลูกเหมือนเดิมเลยโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะได้ ลูกปิงปองทั้งหมดเนี่ย7ลูกนะครับจะมีทั้งหมด4วิธีด้วยกันโอเคนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตอบ4นั่นเอง ทันนะไม่งงนะครับในข้อนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันต่อนะครับ น้องครับเรามาดูกันต่อนะครับในข้อที่20นะครับในข้อที่20นะครับโจทย์บอกว่า รหัสสำหรับติดกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ3ตัวโดยรหัสตัวที่1และตัวที่3นะครับต้องเป็นสระแต่รหัสตัวที่2นะครับเป็นพยัญชนะจะสร้างรหัสที่แตกต่างกันได้ทั้งหมดกี่แบบ โอเคครับน้อง คือโจทย์เนี่ยให้เป็นรูปกระเป๋ามาถูกไหมครับโดยที่มันมีการตั้งรหัสเนี่ยทั้งหมดเป็น3ตัวโดยที่เขาบอกว่าตัวแรกเนี่ยครับบังคับว่าต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นสระตัวที่3ต้องเป็นสระเหมือนกันส่วนตัวที่2เนี่ยให้เป็นพยัญชนะของภาษาอังกฤษถูกไหมทีนี้เขาก็หมายเหตุมาให้ด้วยครับว่าภาษาอังกฤษนะครับมันมีพยัญชนะเนี่ย21ตัวแล้วก็มีสระ5ตัวโอเคไหมครับซึ่ง A E I O U ก็คือสระถูกไหมตรงนี้พี่เขียนบอกไว้ให้นะครับอันเนี้ยบังคับว่าให้ใช้สระก็คือไม่ A E I O ก็ U ถูกไหมครับที่ต้องใส่ในช่องเนี้ยอันนี้ก็เหมือนกันไม่ A E I O ก็ U เราต้องใส่ในช่องนี้ถูกไหมส่วนช่องที่2เนี่ยใส่อะไรก็ได้21ตัวที่ไม่ใช่5ตัวเนี้ย โอเคนะครับทีนี้เนี่ยวิธีการคิดจะคิดยังไงดีอ่ะพี่ขอทำความเข้าใจง่ายๆกับเราอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะก่อนที่เราจะไปทำข้อนี้นะครับพี่ขอตั้งโจทย์ใหม่ก่อนแล้วกันสมมติเหมือนเดิมเลยมี ช่องใส่รหัสเนี่ย3ช่องเหมือนเดิมเลย แล้วก็การตั้งรหัสเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยก็คือช่องเนี้ย พี่จะให้ใส่สระนะ ส่วนช่องกลางเนี่ยพี่จะให้ใส่พยัญชนะแต่ว่าพี่ขอลดจำนวนลงหน่อยเพื่อให้เราเห็นภาพง่ายขึ้นสมมุติว่าพี่มีตัวอักษรทั้งหมด4ตัวพอ สระเนี่ยมี A กับ I พอมีแค่2ตัวส่วนพยัญชนะพี่ให้เป็น B กับ C แล้วโอเคไหมสมมุติเรามีทั้งหมดเนี่ยแค่4ตัวนี้แต่ว่าเงื่อนไขมันเดิมเป๊ะเลยนะ แปลว่าช่องแรกเนี่ยเราจะใส่ได้แค่ A กับ I นะ ส่วนช่องที่2ก็คือใส่ได้แค่ B กับ C ถูกไหมครับ และช่องที่3ก็คือจะใส่ได้แค่ A กับ I โอเคไหมครับทีนี้เนี่ยเราลองมาไล่ดูครับว่ามันทำได้ทั้งหมดกี่วิธีกัน มาช่วยกันไล่นิดนึงนะครับ วิธีที่1ช่องแรกพี่ก็ใส่ A ลงไปถูกไหม ช่องที่2พี่ใส่ B ลงไปเลย และช่องที่3พี่ก็ใส่ A นี่คือวิธีที่1ที่ทำได้ถูกไหมครับ วิธีที่2เนี่ยช่องแรกพี่ใส่ A เหมือนเดิม ช่องที่2พี่ก็ใส่ B เหมือนเดิม แต่ช่องที่3พี่เปลี่ยนใหม่พี่ใส่ I ถูกไหมครับอันนี้ก็คือการตั้งรหัสแบบที่2ถูกไหม วิธีที่3เนี่ยช่องแรกพี่ยังคงใช้ A เหมือนเดิมแต่พี่เปลี่ยนช่องที่2เป็น C และช่องที่3พี่ก็กลับมาใช้ A เหมือนเดิมโอเคไหมครับวิธีที่4ตรงนี้น้องบางคนอาจจะงงนะพี่เขียนอะไรอันนี้มันคือตัวเลขโรมันนะครับซึ่งเดี๋ยวน้องจะได้เรียนตอนม.1 โอเคไหมถ้าเกิดว่าใครงงเขียนเป็น1 2 3 4ก็ได้ ซึ่งเราดูนะครับวิธีที่4เนี่ย พี่ก็ยังเลือก A เหมือนเดิมในตัวแรกถูกไหมส่วนตัวที่2พี่เลือก C และตัวที่3พี่เลือก I ทันพี่ไหมครับไม่งงนะตอนนี้เนี่ยเราสลับตรงนี้ครบแล้วถูกไหมแต่ว่าตัวหน้ายังสลับไม่ครบเพราะฉะนั้น วิธีที่5เนี่ยพี่ก็เปลี่ยนใหม่ วิธีที่5ของพี่เนี่ยพี่เปลี่ยนตัวหน้าบ้างตัวหน้าของพี่เนี่ยพี่เปลี่ยนเป็น I แทนบ้างถูกไหมครับทีนี้เนี่ยตัวกลางเนี่ยเราก็เลือก B ก็ได้ถูกไหมและตัวท้ายก็เลือก A ได้อีกถูกไหมครับ วิธีที่6ตัวหน้าพี่ก็เลือก I เหมือนเดิมตัวกลางพี่ก็เลือก B เหมือนเดิมแต่ตัวหลังพี่เลือก I โอเคไหมครับวิธีที่7ตัวหน้าพี่เลือก I แต่ตัวกลางพี่เปลี่ยนละเป็น C ตัวหลังเป็น A ทันไหมครับตรงนี้ไม่งงนะและวิธีที่8ตัวหน้าพี่เลือก I ตัวกลางพี่เลือก C และตัวหลังพี่เลือก I อีกรอบหนึ่ง ทันพี่ไหมครับ ถามว่าพี่ตั้งรหัสครบหรือยังครับมีแบบอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วจริงป่ะเพราะว่าเราไล่ครบหมดทุกกรณีแล้วไงแสดงว่า ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวอักษรตามเนี้ยจะได้ทั้งหมดเนี่ย8แบบที่เป็นไปได้ในการตั้งรหัสถูกไหมครับ ซึ่งถามว่านี่ขนาดมีแค่ตัวอักษร4ตัวเนี่ยเรายังต้องไล่ทั้งหมด8แบบเลยแล้วถ้าเกิดว่ามันมี20กว่าตัวเนี่ยต้องไล่ทั้งหมดกี่แบบเยอะไหมครับโคตรเยอะเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามานั่งไล่อย่างเงี้ยมันไม่ไหวหรอกแต่พี่จะให้เราสังเกตครับว่า8วิธีนี้มันมาได้ยังไงเราลองสังเกตดูนะ ช่องแรกเนี่ยพี่ถามว่าถ้าให้เราเลือกตั้งรหัสเราเลือกได้กี่วิธี2วิธีป่ะไม่ใส่ A ก็ใส่ I ป่ะถูกไหมแสดงว่าช่องเนี้ยเลือกได้2วิธี ช่องถัดมาช่องนี้ ช่องที่2เนี่ยคือเราไม่ใส่ B ก็ใส่ C ป่ะถูกไหมแสดงว่าเราเลือกได้กี่วิธีครับก็ได้2วิธีเหมือนกันถูกไหมก็คือไม่เลือก B ก็เลือก C ถูกไหม ส่วนช่องที่3เหมือนเดิมไหมให้ใส่ A หรือใส่ I แปลว่าต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งถูกไหมครับ ก็เลือกได้ทั้งหมดเนี่ย2วิธีเช่นเดียวกันถูกไหม ทีนี้เราลองดูนะครับ2วิธี2วิธี2วิธีทำยังไงให้ได้8วิธีทั้งหมดเนี่ยรวมกันคือ8วิธีถูกไหม ซึ่งถ้าจะได้8วิธีแปลว่าต้องเอามันมา คูณไงถูกไหม2คูณ2คูณ2จะเท่ากับ8วิธี หมายความว่าไงครับหมายความว่า เวลาที่เราจะหาว่าเราตั้งรหัสได้กี่แบบเนี่ยให้เราไปดูว่าแต่ละช่องที่เราใส่เนี่ยมันใส่ได้ทั้งหมดกี่วิธีเราก็จับมาคูณกันทั้งหมดไงก็จะได้จำนวนวิธีทั้งหมดที่ตั้งรหัสได้ไงครับโอเคไหมซึ่งเราจะเอาหลักการนี้แหละครับไปใช้กับข้อนี้ไงโอเคไหมข้อนี้เนี่ยพี่ถามว่าในช่องแรกนะครับเขาบังคับให้ใส่สระถูกไหมครับซึ่งมันมีทั้งหมด5ตัวก็แสดงว่าเราเลือกได้5วิธีใส่ตัวไหนก็ได้ถูกไหมใน5ตัวนี้เราเลือกได้5แบบ ช่องถัดมา ให้ใส่พยัญชนะซึ่งพยัญชนะมี21ตัวแปลว่าเราเลือกได้ทั้งหมด21วิธีถูกไหมเราเลือกตัวไหนก็ได้ใน21ตัวนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะใส่ได้ทั้งหมด21วิธี ส่วนช่องสุดท้ายก็เหมือนเดิมให้ใส่สระก็แสดงว่าจะใส่ได้ทั้งหมดเนี่ย5แบบคือใส่ตัวไหนก็ได้ถูกไหมในนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้มาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจำนวนวิธีทั้งหมดก็จับมัน คูณยังไงครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เขียนไว้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น จำนวน วิธี หรือจำนวนรหัสนะครับ มันก็จะเท่ากับ5คูณ21คูณ5ถูกไหมครับซึ่งตัวนี้เนี่ย5คูณกับ21จะกลายเป็น105ถูกไหม แล้วเอา105คูณกับ5อีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับมันก็จะกลายเป็น525วิธีนั่นเองครับหรือ525แบบนั่นเองก็จบแล้วครับเพราะในข้อนี้เนี่ยเราก็ตอบแล้วครับว่าเราจะสร้างรหัสที่แตกต่างกันได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ525แบบนั่นเอง เคลียร์ไหมครับข้อนี้ก็ถือว่าไม่ง่ายซะทีเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆค่อนข้างเกินหลักสูตรของป .6 ไปนิดหนึ่งอ่ะก็คงจบแล้วครับในหัวข้อของการติวเรื่องของคณิตศาสตร์โค้งสุดท้ายก่อนสอบเข้าม.1 ก็ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนเนี่ยดูแล้วมีคำถามสงสัยตรงไหนครับก็สามารถส่งคำถามเนี่ยเข้ามาได้ทาง Facebook นะครับ De Great Center นะครับก็ส่งมาได้เลยพี่ก็จะทยอยตอบคำถามให้นะครับก็ขอให้น้องๆโชคดีในการสอบนะครับสวัสดีครับ